จะเลย
อืม
ของใคร
เออ
ของใครตัวนั้นแหละ
นางพันนี่อยู่
นั่นใจเราหนักเจ้า
<laughs> สาวพันนี่
แกแต่งงานรอบที่8
อ๋อยังโง่
แต่ถึงแกแจกซองถูกรอบ
ปีแล้วแกก็เท้งใช่ไหม
แกบอกเขาถั่ว
เอออะไร
ถ้าเป็นฉันนะ
อืม
ถ้าว่าฉันแต่งงานรอบสองนะ
ครับ
รอบสองฉันไม่บอกใครแล้วฉันบอกรอบเดียวนี่แกอายุที่17แล้วนะ
ย่า แกแต่งงานเก่งยังนะ
มาฉันตามเกินนะ
อืม
ไม่ว่าในมุมผมใจ
ครับ
ตอนว่าแกช่วยมา
หน้าตาก็พอใช้ได้เนี่ย
ซึ่งตอนว่าไอ้ไรนี่ฉันนี่ไรหมัดใจที่ว่าแกได้8 รอบแบบฉันไม่ใช่ว่านะไหวทองเลยคนชายมันอย่างเอาเลยเห็นท่า
โอ้เขาเรียกว่าท่านนี่
อะไรแบบเบื่อ
ปลายจังว่า
แล้วแก
นอมได้เลย เอ้ไม่ต้องไงเราเตรียมกองทัพเวกับตุ้งนะ
หลักแกง
เอออะไรเราไปเอาเก่งงานเขาเลย
เฮ้ที่
แต่ตุกครั้งเนี่ยแกเลี้ยงดีนะก็ตามมาโรยเก่งโรย
ไม่ นี่ ที่ฉันว่ารอบนี้นะ ฉันใช้20
เราไปเร็วกันได้อีกเร็ว
เอ้คนเราได้บอกเผื่อนที่หนึ่งแตง8 รอบอย่างบอกละ
อืม
มาปรับบอกใครเหรอทุ่งเคยว่าเจ้าเช้าไอ้นี่อีไว้ต้องเลยอย่างแจกการงานแต่งเลยฉันว่ามันมอมาก
เราก็ใช่แหละว่าเรากินแกงกันกุ้มเงาจุ้งไปเอากลับบ้านกันเอากว้างลูกเจ้าหรอ
20 บาทพอ
ครับ
ตึงฉันว่าฉันนี่แต่งกับรอบก่อน
อืมได้เลย
แต่งกับเติ้ลนะเนี่ย
ไอ้ไรตาเต้นอย่างเดียวตาจริงจังเลย
แต่งกับเติ้ลเหรอจะได้แต่งกับใครหรอ
ได้อย่างเดียวนี่
ผีพันนี่พวกแกตาย
อันเลยนี่แจงเราใต้เรา
ไม่จ้า
อยากแจงเราใต้เรา
อ๋อ
อันเลยนะเก๋แล้วนะ
ไม่จ้าไม่จ้าเอากินก่อนสิ
เฮ้ยตัวเล็กยังไม่ได้เอา
กินก่อนกินก่อน
เฮ้ยจอบจังเยี่ยมอย่างรักก็จอบจัง
ตายเลยฉัน
หลังๆนี่แจงให้ตายมั้งอะ
มาเติ้ลนะ
นั่งไปเรากดนิดนึงแกยิกน้องออกกล้องแล้วพฤติกรรมแปลกๆแล้ว
กินก่อน อะไรวะปัก
เราไปหาหมอแกก็ ยิกว่าไม่ต้องหาเนี่ยให้กินปลาร้าก็ให้นั่นแหละ
มา การรับไม่ได้กินป่าละ
เออ ใช่แกกินยาปลาร้าแกบอกกินยาปลาร้า2 เม็ดนอนเดี๋ยวให้
เดี๋ยวฉันออกตัวผีปันนี่เดี๋ยว
เออ
ฉันสอบตั้งเคล็ดลับแกดิ
มาไม่ได้แล้ววันนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ปวด
แปลกๆแล้ว
ฉันปวดแรง
ผู้หญิงเกือบทุกคนใช้ได้ครับ ใหม่ล่าสุดน้ำหอมจากช่องคู่กัน Forever กลิ่น Oasis หอม